สุดเศร้า นับเป็นข่าวเศร้าที่สุดอีกหนึ่งเรื่องของครอบครัวกิติกรเจริญเมื่อต้องสูญเสียคุณแม่ยุพากิติกรเจริญคุณแม่ของอดีตนักร้องหนุ่มชื่อดังผู้ล่วงลับบิ๊ก ปานรวัตรกิติกรเจริญ หรือบิ๊ก D2B หลังป่วยติดเตียงมานานหลายปี โดยทางเพจ Big D2B Family ได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้าไว้ว่า ในนามแอดมินผู้ดูแลเพจ Big D2B Family และตัวแทนครอบครัวกิติกรเจริญขอเรียนแจ้งให้ทุกคนรับทราบว่าขณะนี้คุณแม่ยุพากิติกรเจริญได้จากพวกเราไปอยู่กับบิ๊กแล้วนะคะ สำหรับพิธีการต่างๆ จะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน 2567 โดยกำหนดการและรายละเอียด จะมีการแจ้งให้ทราบในวันนี้ช่วงเย็นผ่านทางเพจ Big D2B Family ค่ะ BGD2 Family ทั้งนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ แสดงความอาลัย และขอส่งกำลังใจ ให้กับคุณพ่ออุมกิติกรเจริญกันในทันที